ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็ จะพามาดูนะครับอาการเสียของเครื่องยนต์การเกษตรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคูโบต้านะครับตระกูล ET นะครับ ตัวนี้เป็น110นะครับ อาการเสียมานะครับก็คือ มีน้ำมันเครื่องนะครับ คือออกด้าน มูเล่นะครับ ก็จะเห็นสภาพนะครับคือน้ำมันเครื่อง สาดเต็มไปหมดเลยนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับก็อาจ จะเป็นที่นะครับซีลข้อเหวี่ยงนะครับ ครับก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าซีลข้อเหวี่ยงนะครับ หลุดออกมานะครับ ก็ทำให้น้ำมันเครื่องนะครับกระเด็นออกนะครับติด ด้านล้อช่วยแรงนะครับด้านมูเล่นะครับ เต็มไปหมดนะครับ ครับก็จะ สังเกตเห็นว่านะครับ ซีลนะครับมีการแข็งตัวนะครับ ก็ตัวนี้ก็โชคดีไปนะครับที่ว่าเป็นที่ซีลนะครับ สำหรับเครื่องคูโบต้า ET นะครับส่วนใหญ่เลยนะครับ ถ้าไม่ออกตัวนี้นะครับ ก็จะออกด้านริมนะครับ ด้านริมของฝาปีเนียมนะครับบูชปีเนียมฝาครอบปีเนียมด้านตรงนี้นะครับถ้าว่า ไม่ออกตรงนี้ก็ออกตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ฝา ของข้อเหวี่ยงนะครับฝาลูกปืนนะครับฝาครอบลูกปืนข้อเหวี่ยง ก็จะมี2ที่3ที่นะครับสำหรับน้ำมันเครื่องที่ออกด้านข้อเหวี่ยงนะครับ ก็มีตรงนี้ที่หนึ่งนะครับ ฝาครอบปีเนียมที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ซีลข้อเหวี่ยงอีกที่หนึ่งนะครับที่เจอบ่อยๆเลยนะครับก็มี ชุดนี้นะครับที่บอกนะครับ ถ้าเป็นชุดนี้นะครับเราก็ต้องผ่าเครื่องนะครับ เพราะว่าชุดข้อเหวี่ยงนะครับเรา จะดึงออก เฉพาะฝาไม่ได้นะครับเราก็ต้องออกทั้งชุดข้อเหวี่ยง นะครับ ชุดข้อเหวี่ยงนะครับแล้วก็ เราก็ต้องเปิดฝาด้านข้าง ฝาหน้านะครับเพื่อเอาลูกสูบออกก่อนนะครับ เพราะว่าต้องดึงข้อเหวี่ยงนะครับอย่างก็เคยถ่ายคลิปไว้แล้วนะครับคลิปหนึ่งนะครับ ก็หลายคลิปนะครับ ก็ลอง ไปดูย้อนหลังได้นะครับถ้าว่าของเพื่อนเกษตรกรนะครับ ของใครที่น้ำมันออกด้านข้อเหวี่ยงนะครับ ที่ออกตรงฝานะครับไม่ใช่ออกตรงซีลนะครับ บางครั้งเราคิดว่าออกตรงซีล นะครับเราเปลี่ยนซีลอาจจะไม่หายนะครับ เราก็ต้อง เปลี่ยนโอลิงนะครับโอลิงที่ฝาปีเนียมฝา ลูกปืนของข้อเหวี่ยงนะครับ แล้วก็มีบูช มีโอลิงในบูชปีเนียม บูชข้อตรงนี้นะครับอีก2ตัวนะครับก็ ต้องเปลี่ยนให้หมดนะครับแต่สำหรับเครื่องนี้ผมก็จะ เปลี่ยนเฉพาะซีลนะครับ เพราะว่าถอดตรวจเช็คดูแล้วนะครับเป็นที่ซีลนะครับแข็งตัวนะครับ ก็ทางที่ดีนะครับก็แนะนำนะครับ เวลาใส่ซีลนะครับเราก็ใส่อย่าเข้าไปลึกนะครับเพราะว่าจะมีรูน้ำมันด้วยนะครับ มีรูน้ำมันอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าเราตีไปลึกนะครับก็จะไปปิดรูน้ำมันนะครับ น้ำมันก็จะลงไม่ได้น้ำมันก็จะออกนะครับ ก็เราก็ตีเข้าไปสักนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้กาวนะครับทา ระหว่างตัวซีลนะครับกับฝาครอบนะครับให้ติดกันนะครับ เพื่อไม่ให้ ซีลหลุดนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้น้ำมันออกซีลนะครับเราตรวจเช็คเบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับ ก็เป็นที่รูระบายเครื่องนะครับรูระบาย อากาศของเครื่องนะครับระบายไอในเครื่องนะครับ ถ้ามีแมลงนะครับถ้าเอาดินไปอุดนะครับที่ทางระบายนะครับของอากาศนะครับ ก็จะมาดันซีลข้อเหวี่ยงที่เคยเจอนะครับก็มีซีลข้อเหวี่ยงหลุดก็มีนะครับ หรือไม่ก็ซีลมือหมุนหลุดนะครับซีลเพลาสตาร์ทหลุด หรือไม่ก็ออกตามแกนคันเร่งนะครับ แกนฝาครอบวาล์วนะครับเราก็ต้องสังเกตนะครับตรวจเช็คเบื้องต้นถ้าเราจอดนานๆนะครับ ก็จะมีแมลงนะครับเอาดินมาทำในรู ของสายยางนะครับ ก็ลองตรวจเช็คดูเบื้องต้นนะครับ แต่ตัวนี้นะครับก็เป็นที่ซีลนะครับ ก็ เดี๋ยวทำการนะครับประกอบนะครับใส่ซีลนะครับแล้วก็ทากาวประกอบนะครับ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับวิธีการนะครับ ประกอบซีลฝา ข้อเหวี่ยงนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบกันเลยครับ
ปาล์มฝั่งปทุมธานีบอกกับทีมข่าวเราแบบนี้บอก
ครับ วิธีการใส่ซีลนะครับเราก็เคาะนะครับ
ตัวของลูกแม่ไม่ได้ออกไปด้วย
ทำความสะอาดนะครับแล้วก็เคาะซีลเข้าไปนะครับ
ที่บ้านแม่จริง
ที่เพลาข้อเหวี่ยงนะครับฝาปีเนียมนะครับเราก็ แนะนำนะครับก็จะตีเข้าไปลึกมากนะครับเพราะว่า
เดินทางมาที่บ้านแล้วนะ
จะไปอุดรูน้ำมันนะครับก็ไม่มีเทคนิคอะไรมากนะครับวิธีการ
คู่กรณีเนี่ย
ใส่ซีลนะครับ
เห็นฝูงจริง
เราก็ตีเข้าไป
ๆปานะ พอมาถึง
เหลื่อมขอบสักนิดนึงนะครับเพื่อทากาว ให้ซีลกับ ขอบปีเนียมติดกันนะครับ
ปาล์มไม่ไปแน่
บางครั้งนะครับเราก็
ๆนึงเนี่ยเห็นว่าปาล์มเนี่ย ยืนอยู่ที่หน้าบ้าน
บางครั้งนะครับซีลก็อาจจะหลุดได้ก็เนื่องจากอย่างที่บอกนะครับก็ท่อ ระบายไอตันบ้างนะครับก็เคยหลุดนะครับ เราก็ทากาวไว้สักนิดนึงนะครับ
เขาจึงตัด ปาล์มยิงอยู่ และผมคุยอะไรสักอย่าง
ก็ไม่มีเทคนิคอะไรมากนะครับ วิธีการเปลี่ยนซีลข้อเหวี่ยงนะครับ
ขับรถออกไปทั้งหมดแล้วก็ไปก่อเหตุยิงเขามีคนเจ็บ3คนถืออาวุธมีดไปด้วย
ครับตรงนี้ก็ทากาวใส่ล้อช่วยแรงนะครับ ก็เป็นการเสร็จนะครับ
พาลูกเข้ามอบตัวตั้งแต่เช้าเป็นคนแรกเลยแล้วไปให้การทั้งหมดบอกเนี่ยรู้จักกับทุกคน
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่า จะมีแค่นี้นะครับ รายละเอียดวิธีการเปลี่ยนซีลข้อเหวี่ยงนะครับ ของคูโบต้า ET 110 นะครับ ก็ น่าจะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็หวังว่านะครับจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเกษตรกรนะครับ หรือว่า เพื่อนนักเรียนนักศึกษานะครับ เพื่อนช่างนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ลูกของแม่ที่ชื่อน้องปาล์มคนหนึ่งก็นั่งอยู่